เนี่ยค่ะวันนี้มาอัปเดตนะคะ ทุกคน อันนั้นจะเป็นสวนไผ่หนูนะคะพี่ๆพื้นที่ประมาณสามไร่นะคะ แล้วก็กันแท่เขาก็จะเฮ็ดเป็นกันแท่ใหญ่นะคะแล้วก็ตอนนี้ปลูกยูคานะคะห้าห้าประมาณประมาณหกร้อยต้นนะคะ เนี่ยก็จะมีต้นใหญ่ต้นหน่อยตามหมองที่เพิ่นอยู่นะคะ ทุกคนนี่ ปลูกตามแนวตลอดแนวไปทางด้านโน้นเลยนะคะ นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่เฮาวานนะคะ ทุกคน โอ้ยหน้าหยอด หน้าที่เฮาหยอด แต่ว่าถ้าเฮามาหยอดสอมแซมอีกนะคะพี่ๆนี่ เป็นนาหยอดนะคะ ไม่ใช่นาหวาน แล้วเฮาก็มาสามนะคะ ทุกคนมาดำมาสมนะคะ นี่ อันนี้เป็นนาของเรานะจ๊ะเป็นนาข้าวเจ้านะคะ พี่ๆนี่เห็นบอต้นใหญ่ต้นหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เป็นนาข้าวเจ้าฝนกระตกนะคะน้ำก็เริ่มร้ายแน่ละ นี่เขาก็กันน้ำไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ทุกคน กั้นน้ำไว้เพื่อให้หญ้าเขาตายนะคะ ทุกคนนี่ นี่เขาก็กันไว้ก่อน นี่บอกห้อยเริ่มน้อยลงแล้วค่ะพี่ๆนี่เขาเขาวันนี้คือเข้ามาสามนะคะ ทุกคนหรือเอิญว่าซอมเขาเนาะมาดำมาดำสามนะคะ นี่ นู่นยูคาหนูก็ถึงตรงโน้นแล้วนะคะ ทุกคนนี่ พื้นที่ตรงนี้ประมาณสี่ไร่นะคะ ทุกคนพื้นที่ตรง ตรงหนอใหม่สามไร่นะคะ ทุกคนแล้วก็มองเฮ้าอยู่แล้วก็มองปลูกดาวเรื่องพื้นที่ประมาณสองไร่ค่ะ แล้วก็อีกสองไร่ฟังผุ่นก็เป็นข้าวเจ้าคือกัน ปีนี้บันนี้เฮ้าปลูกข้าวเจ้านะคะแต่ก่อนปลูกข้าวเหนียวข้าวเหนียวเขาก็ย้ายไปไว้อีกหน้าหนึ่งนะคะ อยู่ทางผุ่น นี่ ข้าวสวยนะคะ ทุกคนนะปีหนังก็ใต้ค่ะใต้หลาย นี่อันนี้ก็กันน้ำไว้นะคะ พี่นี่ ขนาดมันขืนหอดหานมันก็จะไหลออกนะคะ นี่เห็นว่านี่ไม่มีทอ นะคะวันนี้เขาก็ปลูกบ้านโดนปานใด เนี่ยก็จะมีต้นของต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะ แล้วแต่พื้นที่ที่แบบว่า เขาอาจจะดินดินดีนะคะ ทุกคนนี่ พื้นที่นาของเรานะคะตอนนี้สร้างเพิ่นก็กำลังซับหน่อใหม่นะคะ เพื่อจะเพชรหน่อใหม่ถุง นี่ นาของเรานี่นี่ยินหอยเสียงเขียดห้องเนี่ยแอบแอบแอบกบบ่ กบหรือเขียดบ่ลูกนี่มันดังอยู่ทางผล วันนี้เขาก็จะตัดหญ้านะคะ ทุกคน ตัดหญ้าออกนะคะบ่ให้วัชพืชเขาขึ้นมาแย่งอาหารเนาะ มันจะมาหงำ มันจะมาหงำต้นยูคาเขานะคะ ทุกคนเห็นบ่มีต้นใหญ่ต้นน้อยแล้วแต่อาจจะดินบันไดเขาดีกว่านะคะ นี่ แล้วก็จะมาดูนะคะ มาอัปเดต วันนี้หญ้าก็จะแซมหลายแน่แต่ว่ากะขนาดมากได้มันก็ตายดอก นี่ ตรงนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ แต่ว่าหนามบ่มีมันก็เริ่มบ่เขียวปานไหน แต่ก็ไม่เป็นไรเขียวอยู่ นี่ข้างๆหน้าเขาก็งามมาใส่ด้วยกัน เนี่ยค่ะ มาอัปเดตนะจ๊ะวันนี้ก็สิหญ้าหลายแน่ นี่ค่ะหญ้านี่หลาย นี่พื้นที่ของเรา บรรยากาศยามแลงนะคะนี่ ปลาก็เริ่มบ่อนละค่ะทุกคน เริ่มมีปลามีหยังอะเนาะ เดี๋ยวนี้พาเบิ่งหน่อใหม่ของเฮา หน่อใหม่ของเฮาสิไปเฮ็ดหน่อใหม่ถุงก็จะเป็นหน่อใหม่ไผ่เลี้ยงนะคะ ทุกคน เฮาเป็นคนปลูกเองนะคะ ปลูกเองมาประมาณสามปี สามหรือสี่ปีบ่แน่ใจ เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นหน่อไม้เลี้ยงนะคะ หน่อหน่อเขาก็เริ่มออกมาล่ะ เนี่ยค่ะ หน่อเขาก็เริ่มตุ๊กปุ๊กติ๊กปิ๊กออกมา สลับกันนะคะ ทุกคน หน่อใหญ่หน่อน้อย เนี่ยค่ะ หน่อใหญ่หน่อเล็กหน่อน้อยนะคะพี่พี่ นั่น อันใดหน่อยาวเท่ากับซับเลยค่ะ อันใดหน่อบ้านยาวก็เอาไว้ก่อน ประมาณสามมื้อ สองถึงสามวันหรือสี่มื้อนะคะ เท่ากับค่อยสิมาซับเท่าหนึ่งขุนปลาบอน ปลาธรรมชาตินะคะเนี่ย นี่แต่ว่าสร้างขึ้นมาวันหอดอยู่ นะคะมันจะปุ๊กกิ๊กปิ๊กอยู่มันหันกับซับมาแน่แหละแต่ว่านอนทั้งผีบ้านในซับ บรรยากาศ ท้องทุ่งนาแล้วก็สวนไผ่นะคะพี่พี่ นอใหญ่แต่จะต้นนอใหญ่นอหน่อยสมบูรณ์นะคะ ทุกคน ถ้าก็ได้เขาสมบูรณ์แน่นอนเขาจะใหญ่ สลับกันไปนะจ๊ะเนี่ยในบรรยากาศแห้งเสียงเขียดห้อง กบบ่ กบห้องแอบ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 อยู่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหล่องน้ำนะคะพี่พี่แต่หนูใบเลี้ยงปลาเด้ หนูใบได้เลี้ยง แต่ว่าจะมี สองบอจะมีบอนี่กับบอผุ่นที่เราเปิดน้ำใส่ตลอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้นั่น ช่วงหน้าแล้งหนูก็ปล่อยควายมากินหญ้านะคะ ทุกคนนี่ หญ้าธรรมชาติเกิดเต็มเลยหญ้าหวายเกิดหลายแห้ง แต่ว่าถ้าไผ่เขาเริ่มแบบปกคลุมหญ้าจะบ่ค่อยขึ้นนะคะพี่ๆนี่เห็นปะ นี่ นะคะสร้างเป็นมาหอดผุนผุนน้ำผุนก็จะเป็นปลาดาวเรืองเฮาด้วยค่ะพี่ๆเหลืองๆเห็นปะ เป็นปลาดาวเรืองนะจ๊ะ ตรงไหนมันอันนี้มันก็บ่ค่อยออกนะคะพี่ๆมันแล้วแต่ต้นเนาะ ต้นออกหลายกับหลายต้นออกหน่อยสลับซับเปลี่ยนไปนะคะพี่ๆปลานี่ก็จะเป็นปลาหนูนะคะที่ดอกเงินกับยูโรเพื่อจะมามาไล่หนูนะหมาหนูกำลังมา เขาจะรักมักมาไล่หนูยามนั้น นี่ต้นนี้ออกหลายออกตั้งสามนอ สามสี่นอแต่ว่าได้ตัดได้สามนอ นี่ บรรยากาศดีมากนะจ๊ะ บรรยากาศท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนี่หญ้าเขาก็จะแบบ น้ำคืนหญ้ามันก็สีอันนี้นะทุกคน แต่ก่อนก็เลี้ยงกุ้งเด้กุ้งฝอยอ่ะ แต่ก่อนของเราเป็นบ่อกุ้งฝอยนะคะพี่ๆเลี้ยงขายได้หลายรอบอยู่ ระยะหนึ่งเลยล่ะ แล้วก็ น้ำมันขึ้น ช่วงนี้สิละช่วงเขานี่ละน้ำมันขึ้นน้ำมันก็ไหลเข้ามาบัดนี้ตะกี้นุบ้านเนี่ยถมเอาดินถมหมองทางให้สูงขึ้นนะคะพี่ๆบัดนี้พอน้ำมันไหลมาปลาคอมันก็มามันก็มากินกุ้งเบิดเลย เราก็เลยไม่ยังไม่ได้เลี้ยงนะคะ ก็เลยหยุดภารกิจไว้ก่อนหยุด กิจการกุ้งฝอยกุ้งเต้นเข้าไว้ก่อน ตอนนี้ก็มาซับหน่อไม้อย่างเดียวค่ะทุกคน ทำหน่อไม้อย่างเดียวนะคะอยู่ตรงนี้ แต่ก็เป็นที่ปล่อยควายนะ นี่สวนไผ่หน่อจุกดิกจุกดุก เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ถ้าขายนาแรงนะคะทุกคนแต่นุกก็เริ่มขายแล้วล่ะ ขายเรื่อยๆนะคะไปหอยไว้อยู่บ้าน ใส่ถุงแล้วก็หอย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 ไว้ นะคะสร้างเพิ่นพนักงานสับเพิ่นกำลังมา เพิ่นเป็นทุกอย่างเลยค่ะทุกคนตั้งแต่สร้างเหลี่ยมกรอบทุกอย่างที่พี่ๆเห็นในช่องนู้นนั่นแหละ ถ้าก็เช็ดหลากหลายเลยดิ ทำหลากหลาย ทำทุกอย่างนะคะแคมปิ้งกับแคมปิ้งเฮ็ดรถ เฮ็ดหน่อไม้เหลี่ยมกอพระคือเฮ็ดทุกอย่างค่ะชีวิตคนเฮามันสิเฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้ มันต้องเฮ็ดหลายๆอย่าง
แม่น่ะขายจิโปมมันดิ
เออเป็นนายหนาขายจิโปมน้ำเด้เห็นบ่ที่หนูเอาจิโปมมาแต่ตอนนั้นบ่ได้มาขายเนาะอันนั้นเขาฝากซื้อมาก็ขายนั่นละ
ขายเลย
ห้าบาทสิบบาทก็เอาเด้อค่ะกำไรแถมสิบ่ได้ค่าน้ำมัน เป็นการสร้างภาพซื่อๆกับบ่ได้เด้นี่ หน่อไม้นะจ๊ะหน่อไม้ไผ่ไผ่เลี้ยง หน่อไม้ไผ่เลี้ยงของเรา ใส่กระสอบแบบนี้นะคะแล้วก็ลากไปเรื่อยๆต่อไปค่ะมันหลายก็จะเอาเรือเด้นี่เห็นบ่เขาแจวเรือมาได้เลย <laughs> เรือพาย เนี่ยค่ะ ช่วงนั้นหนูหลายพนักงานเฮาก็สิมากำจัดหนู ที่ที่พี่ๆเห็นก็อยู่นี่ล่ะอยู่ป่าไผ่นู่นนี่ล่ะที่ว่าหมาหนูสิทธิ์หนูล่ะนี่ค่ะ มาหันก็เป็นบ้านต้นไม้นู่นเด้นะ บ้านต้นไม้อยู่ภูมิใหม่นั่นนะคะอยู่ภูมิใหม่นั่น นี่ค่ะวิวดีมากนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ช่างพลอยนะคะทำทุกอย่าง เป็นช่างแล้วก็ทำหน่อไม้ถุงก็ทำนะคะทุกคน ไถหน้ากับไถด้วยค่ะเด้อ นี่ภารกิจในแต่ละวันนะคะจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสับไปวนลูปยุ่งสิล่ะ แต่ว่าก็สิมีเออกันคันขึ้นรถแล้วก็สิไปว่าแคมปิ้งกลับมาเฮ็ดเวียกกลับมาขายของ ไปใหม่ <laughs> สินะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะพี่ๆเด้อฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะฝากกดติดตามให้เราด้วยเด้อ พี่ๆหนูเห็นปลาลูกคอกค่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่สองหรือที่เราเห็นเนาะเพราะว่าตอนนั้นเราเห็นใหญ่แล้ว
หลายมีทุกหลอง
บ่มือนั่นไงสำหรับเขา หนูเห็นมือนั้นหนูเห็นกลุ่มหนึ่งที่ทายลงไป นี่อันนี้มันกำลังแดงๆหน่อยๆด้วยทุกคน
ออกหมู่บ้าน
ปลาลูกคอกหรือปลาลูกกลุ่มนะคะทุกคนมันเป็นกลุ่มมันจะเป็นลูกปลาสอนปลาคอ ลูกปลาคอนะคะพี่ๆนี่ กำลังน้อยๆจิริดจิริดอยู่เบิ่งเด้อแต่อาจสิเนี่ยบ่ค่อยเห็นนะคะเนี่ยนะน้อยๆเพิ่น
กลุ่มนี้ก็ สาม สามถึงห้าร้อยตู้
มันเป็นแดงๆนี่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  สามถึงห้าร้อยตัวนะจ๊ะปลาลูกคอกปลาลูกกลุ่มของเราจ้าอุ้ยมึงมันขึ้นมา นี่หน่อยๆมันมัน
ตัวใหญ่ก็ใหญ่ไปแล้ว
หน่อยๆว่าหันหูจะคว่ำได้นี่เพราะว่ามันเห็นคนมันพันหนี แต่คือเขาหูจะคว่ำเนี่ยเขาสิหนีอุ้ยดิ
ตัวสนิทก่อยก็มี
อันนี้เขาจะมีแม่ของเขาเด้อค่ะทุกคนเป็นอยู่ไกลๆขอบๆข้างๆเบิ่งลูกไปเด้อค่ะนี่ปลาลูกคอกนะจ๊ะ เห็นอีกหนึ่งกลุ่มแล้วจ้ะทุกคน แต่ว่าใหญ่ใหญ่กว่าต้นนั้น นี่นี่ต้นมันเริ่มแดงๆอ่ะทุกคน ทุกคนเห็นบ่เห็นเพื่อน นี่นี่เห็นนะเขาตัวใหญ่แล้วค่ะ เขาเห็นบ่เขาเห็นคนเขาเหลืองตื่นนะนี่ค่ะ ปลาลูกกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะทุกคน ใหญ่แล้ว